สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ jangproperty ค่ะจะมาแนะนำโครงการของคอนโดนะคะ ซึ่งตามปกติแล้วค่ะแจงจะมีคอนโดนะคะ ทั่วกรุงเทพและปริมณฑลทั้งใกล้และห่างจาก BTS รวมถึง MRT นะคะ สามารถที่จะติดตามกันได้สำหรับคลิปนี้จะเป็นคอนโดโครงการไหนแถวไหนนั้นก็ตามไปชมกันเลยค่ะ ได้ชมบรรยากาศนะคะของโครงการและก็ในตัวห้องกันแล้วค่ะ ถ้าใครกำลังมองหานะคะ ไม่ว่าจะอยู่ซื้อเองหรือว่าต้องการซื้อเพื่อลงทุนปล่อยเช่านะคะ ก็สามารถติดต่อกันมาได้เลยแจงยินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ยินดีที่จะพาเยี่ยมชมนะคะ ถึงชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆเลือกให้เหมาะสมกับ วัตถุประสงค์ที่เราต้องการซื้อกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้แจงลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ